สวัสดีครับ ถึงเวลาก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ไปกับเรานะครับ True Innovation Award The New Era ครับ และนี่นะครับคือการแข่งขันเพื่อค้นหาที่สุดของนวัตกรรมและสุดยอดไอเดียของคนไทยนะครับ โดยการแข่งขันของเราจะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทด้วยกันครับ ก็คือ InnoTree นะครับ การแข่งขันเพื่อค้นหาสุดยอดนวัตกรรมที่ทำสำเร็จแล้วนะครับ ส่วนอีกหนึ่งประเภทนะครับก็คือ Idea Seed นั่นเองครับ การแข่งขันเพื่อค้นหาที่สุดแห่งแนวคิดในการสร้างสรรค์นวัตกรรมของคนรุ่นใหม่ครับ
จากผู้เข้าสมัครมากกว่า แปดร้อย ทีม ผ่านการพิจารณาอย่างเข้มข้นโดยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง สิบสาม ท่าน จากหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสร้างสรรค์นวัตกรรมระดับประเทศ คัดเลือกจนได้ สี่สิบ ทีมเจ้าของผลงานนวัตกรรมที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายในประเภท InnoTree และอีก สี่สิบ ทีมเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายในประเภท Idea Seed ซึ่งทุกทีมจะต้องเจอกับกติกาการแข่งขันสุดเข้มข้นเพื่อค้นหาทีมที่ดีที่สุดโดยเราจะเริ่มจากการแข่งขันในประเภท InnoTree ซึ่ง สี่สิบ ทีมสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบจะถูกจับสลากแบ่งการแข่งขันออกเป็น สี่ สาย สายละ สิบ ทีม และวันนี้จะเป็นการแข่งขันเพื่อค้นหาตัวแทนของสาย A เริ่มจากการแข่งขันในรอบแรก At First Sight ใหม่แกะกล่อง กติกาในรอบ At First Sight คณะกรรมการทั้ง ห้า คนจะได้เห็นผลงานนวัตกรรมที่นำออกมาโชว์ทีละหนึ่งผลงาน ส่วนทีมผู้สร้างสรรค์นวัตกรรมจะอยู่ในห้องกระจายเสียง และทำได้เพียงผู้นำเสนอผลงานให้โดนใจคณะกรรมการมากที่สุด ภายในระยะเวลา หกสิบ วินาที เมื่อหมดเวลากรรมการทั้ง ห้า ท่านจะต้องทำการตัดสินโดยการกดปุ่มไฟที่อยู่ด้านหน้า ว่าจะให้เก็บผลงานนวัตกรรมที่เห็นเอาไว้ หรือจะให้เจ้าของผลงานนั้นกลับไป จากนวัตกรรมทั้ง สิบ ชิ้น จะมีเจ้าของผลงานที่คณะกรรมการเลือกเก็บไว้เพียง สี่ ชิ้นเท่านั้น ที่จะผ่านเข้าสู่การแข่งขันในรอบต่อไป
วันนี้นะครับเราอยู่ใกล้ชิดกันพร้อมกับนวัตกรรมถึง สิบ ชิ้นด้วยกัน สิบ อย่างด้วยกันนะครับ แต่แน่นอนคนที่จะมาตัดสินนะครับ แล้วก็ชี้เป็นชี้ตายว่าจะเก็บหรือส่งกลับนะครับ นวัตกรรมชิ้นต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ต้องยกให้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการของเรานะครับ ซึ่งวันนี้เรามาอยู่ใกล้ชิดกันกับกรรมการของเรา ห้า ท่านนะครับ เราไปพบกันเลยครับ
คณะกรรมการท่านแรก คุณกนต รัตติวานิชผู้จัดการฝ่ายส่งเสริมวัฒนธรรมนวัตกรรม สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ ท่านที่สอง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเกษมสรร พิพัฒน์สิริศักดิ์ ผู้อำนวยการหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ท่านที่สาม คุณอริยะพนมยงค์ ผู้บริหารบริษัท Google Thailand ท่านที่สี่ ดรธีรพล ถนอมศักดิ์ยุทธ หรือดรยุทธ หัวหน้าศูนย์นวัตกรรมบริษัท True Corporation และท่านสุดท้ายพิธีกรมาดกวน คุณพลากุ้งมาเจนต้า
เชื่อว่าคณะกรรมการของเราน่าจะพร้อมแล้วนะครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับ ไปพบกับนวัตกรรมที่ห้ากันเลยดีกว่านะครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้ว เชิญเลยครับ โอ้ อืม
อยู่กันมาก็เท่าไหร่แล้วเนี่ยยี่สิบสามสิบปีแล้วเนาะ
อืมถึงแล้ว
<laughs> ค่ะเขาก็เป็นคนมุ่งมั่นจะทำอะไรก็ทำจริงทำจังแล้วก็เป็นคนเสมอต้นเสมอปลายค่ะ ตั้งใจทำงาน
ปรัชญาของเราฮะเราเน้นในเรื่องของโภชนาการคุณค่าเพื่อชีวิตที่ยืนยาว เราเดินมาครึ่งทางแล้ว เรากำลังจะเดินต่อในครึ่งครึ่งทางถัดไปนะครับ ถึงมาวันนี้เนี่ยเพื่อที่จะมีวันข้างหน้า
ตอนนี้ลองไปฟังกันก่อนดีกว่านะครับ ว่าเจ้าของนวัตกรรมนี้นะครับเขามีอะไรมานำเสนอกรรมการของเราทั้งห้าท่านบ้างนะครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้ว เชิญเลยครับ
หยุดเสี่ยง เลือกกินอาหารดีๆ บริโภคผักปลอดสาร แต่ปรุงรสด้วยสารเคมี Kuu Ne นวัตกรรมผงปรุงครบรสหอมหัวใหญ่เพื่อสุขภาพ โซเดียมต่ำ ไม่มีเนื้อสัตว์ ผงชูรส สารปรุงแต่งกลิ่นสีรส สารป้องกันการเกาะตัว และวัตถุกันเสีย ผลิตจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลงานวิจัยดีเด่น มอเกษตร ได้รับรางวัลชนะเลิศ Kuu Ne ใช้แทนผงชูรสและน้ำสต๊อก ผลงานวิจัยพบว่าหอมหัวใหญ่ เป็นทั้งอาหารและยา ยังช่วยป้องกันความเสี่ยงต่อโรคอ้วน ความดัน เบาหวาน หัวใจต้านสารก่อมะเร็ง ลดการอักเสบของเซลล์ ช่วยชะลอความชรา มีกากใยอาหารสูง Kuu Ne คู่ครัว คู่มื้อสุขภาพ คู่คุณ
โอ้โห โอ้โห เป็นไงล่ะครับ แม่ คราวนี้มาเป็นสปอตวิทยุเลยนะครับแหมไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะครับ มาดูกันดีกว่านะครับว่าจะได้เก็บหรือว่ากลับครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับ เชิญคณะกรรมการครับ มาดูกันดีกว่านะครับว่าจะได้เก็บหรือว่ากลับครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับ เชิญคณะกรรมการครับ โอ้โห โอ้โห แม่ตอนนี้นะครับไฟสีน้ำเงินขึ้นมานะครับแปลว่าเก็บถึงสี่แล้วก็กลับหนึ่งนะครับถือว่าได้อยู่ต่อนะครับ โอ้โห ถามคนที่แตกต่างเช่นเคยครับนะฮะคุณพลากุ้งฮะคุณตัดสินใจเป็นคนสุดท้ายครับ
มือโปร
แล้วมันแล้วมันไม่โดนใจคุณยังไง
ต้องบอกว่ามือโปรนะฮะแล้วก็เป็นชนะเลิศที่อะไรนะมอเกษตรด้วย
เออ ใช่ฮะเออ
นี่เอารางวัลมาข่มกรรมการอีกนะฮะเอามาเคลมอีกนะฮะ
ครับผม ครับผม
ก็คือดีหมดเลยอ่ะก็คือดีทุกอย่างเลยอ่ะสมควรครับที่จะผ่านครับสมควรฮะ
เออ อ้าว แล้วแล้วแล้วทำไมแล้วทำไมคุณให้กลับอ่ะ
อะไรฮะ
แล้วทำไมคุณให้กลับอ่ะ
อ้าวผมกดผิดเหรอครับเนี่ย ทันไหมฮะแก้ทันไหมฮะ
ไม่ทันแล้วเออก็คุณตัดสินใจไปแล้วอ่ะ
โอ้โห โทษนะอาจารย์ผมให้ผ่านแต่ผมกดผิดไฟผิดแค่นั้นแหละ
กรรมการท่านอื่นดีกว่านะครับดรยุทธครับยังไงฮะ
คือจริงๆแล้วหัวใจของที่ปรุงรสเนี่ยมันคืออร่อยไม่อร่อย
ครับผม
ส่วนเรื่องของอันตรายไม่อันตรายเนี่ยเราคิดที่หลัง
ครับผม
ใช่ไหมฮะเพราะนั้นให้ผ่านเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือชอบที่เขาเล่ารายละเอียดครบแต่ว่าที่อยากให้ผ่านจริงๆคืออยากจะชิมไอ้ตัวเนี้ยว่าจริงๆแล้วมันอร่อยจริงหรือเปล่า
ฮะ อืม
ขายได้ขายไม่ได้นี่จริงๆมันอยู่ที่มันอร่อยหรือเปล่าถูกไหม
ครับผม
อาจารย์เอาไปจิ้มได้เลยนะครับมีผลไม้
ขอบคุณมากเลยครับ <laughs> เดี๋ยวทำงานก่อนครับ
นี่ คุณ โอ้โห
เอาทำงานทำงานฮะ
โอ้ แม่เขาก็รู้กันหมดโอ้โหตายแล้วอันนี้คือที่ให้เก็บไว้ก่อนเพราะว่าอยากจะรอชิม
ใช่ครับใช่ครับ
ว่างั้นนะครับนะฮะอ่ะ
เห็นแล้วอยากจะเข้าไปจิ้มเลยนะเนี่ย
ฮะจิ้มจิ้มอันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับผม
คุณให้ผมจิ้มมาไหนล่ะครับ
ก็ไม่รู้ก็นึกว่าจะลงไปจิ้มตรงที่เติมข้างล่างอะไรอย่างเงี้ย
สาบานให้ตายคุณคิดแบบนั้น
<laughs> ครับโอ้คุณมองผมเป็นคนยังไงเนี่ยเออนะฮะแต่ว่าตอนนี้แสดงความยินดีก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ากรรมการของเรานะครับให้เก็บไว้ก่อนนะครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นเนี่ยตื่นเต้น
อ๋อดีใจดีใจจริงๆเลย
<laughs> ความสุขอะความสุขอะนะฮะชีวิตนี้ได้นำถ่ายทอดนวัตกรรมออกไปเป็นความรู้สึกที่ดี